ครับสวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meen Channel นะครับ โอเควันนี้นะ ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าอะไรเนี่ยเดไดเดเมโตสอะไรสักอย่างนะครับผมเป็นการฉลองสุดยอดทีมของเม็กซิโกและทวีปอเมริกานะครับผมก็เป็นกิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับจากพวกเม็กซิโกนะครับลีกเม็กซิโกหรือทวีปอเมริกานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีใครกันบ้างนะครับ แล้วมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างนะครับโอเคนี่ครับ กิจกรรมหกกะโหลกนะครับ ผมเรียกงี้เลยกะโหลกใส่หมวกนะครับ ก็จะมีกิจกรรมรายวันนะครับ ภารกิจวันแห่งความตายโอ้โหชื่อน่ากลัวจังนะครับ ก็จะเป็นสับเปลี่ยนนักเตะปีไอหัวกะโหลกใส่หมวกเนี่ยนะครับหนึ่งคนเป็นสิบเอ็ดตัวจริงก็ได้ตังค์สองแสนโอ้นี่ชนะโหมด challenge สามรอบนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ครับแอสสันอวาเรสนะครับผมของเวสต์แฮมนะครับก็เดี๋ยวพวกนี้ก็ดูเอาได้นะครับมีให้แต้มด้วยเดี๋ยวดูพวกนี้ว่าคืออะไรนะครับ แต้มพวกนี้นะครับ โอเคมาอ๋อเป็นแค่นี้เหรออ้าวทำไมมีแค่นี้ล่ะก็มีแพ็คนะครับให้เปิดนะฮะเป็นแพ็คอะไรสักอย่างนี่ครับอ๋อเป็นกิจกรรมเหมือนเอาพวกเนี้ยมามาแลกซื้อพวกนี้ปะพวกอีโมจิพวกชุดอะไรพวกนี้ใช่ไหมใช่ปะเออก็ก็น่าจะประมาณนี้นะไม่เห็นมีกิจกรรมอะไรให้เล่นเลยนะครับเออก็เพราะเนี่ยผมกดไปแล้วนะกดแล้วมันเป็นภารกิจอย่างเงี้ยนะครับผมเราดูผมดูดูแลกเปลี่ยนเลยว่ามีอะไรไหมแลกเปลี่ยนน่าจะมีแหละอ๋อนี่ไงครับแต้มพวกนี้อู้ก็ก็อันนี้นะครับน่าสนใจนะครับ อัลวาเรสกับเอ่อฟูเรสผมว่าอัลวาเรสน่าสนนะครับน่าเล่นน่าเล่นแต่โอ้โหความมันช้าไปนิดนึงนะครับผมแต่ใครสำหรับใครแฟนนิวคาสเซิลก็เล่นได้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นชิชาริโต้นะครับผมก็ประมาณนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีซันเชสนะครับก็อันนี้ก็น่าสนนะครับเร็วนะครับโอ้ย อ๋อเหมือนเอาแต้มเพื่อเอามาแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วอวาเรสพื้นฐานนี่ก็คือ อ๋ออวาเรสพื้นฐานนี่คือพวกนี้นะครับ เอามาแลกเป็นอวาเรส ปกติได้นะครับอืม โอเคประมาณนี้นะครับแต้มเพื่อเอามาแลกเปลี่ยนนะ แล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีกิจกรรมอะไรให้เล่นนะครับผมเป็นเก็บภารกิจรายวันแล้วก็ เอามาแลกเปลี่ยนนะครับผมก็เป็นกิจกรรมของนี่ครับ วันแห่งความตายนะครับผม ก็ชื่อน่ากลัวนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็น่าน่าน่ามาแลกนะครับสำหรับแค่ซันเชสนะผมว่าที่น่าสนใจคือแค่ ซันเชสโลโก้ซันเชสเท่านั้นนะครับตัวอื่นก็เฉยๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับมาสั้นๆนะครับผม ก็ ขอบคุณนะที่มารับชมนะครับ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ